ครับผม
ชอบอ่ะ กติกา อันนี้ให้ชิดกว่าเดิมเมื่อกี้อาจจะห่างไปแค่ปล่อย
ชี้อย่าง
ชิดมากอ่าได้นะ
อ่าครับ
วิธีการก็คือเราจะขยับลูกบอลใหญ่กว่านี้อีกนิดนึง
อืม
แต่ดิฉันจะทดสอบให้ดูอันนี้ไม่ได้คิดอะไร ทดสอบ
ครับโอ้โห
นะคะ
ฮะ
นี้เลยนะคะ นี่หนีบไว้ จากนั้นเราก็เดิน
อ๋อเราต้องโอบด้วย อ๋อ ได้ตก
แล้วก็ใส่ตะกร้า
ครับผมอ่าใส่ตะกร้านี่เอามือหยิบได้ไหมครับ
ไม่ได้คิดอะไรเอาได้ได้ไหมพอพอใกล้ถึงตะกร้าให้เอามือหยิบได้
ได้ มือหยิบได้อ๋อ
หยิบลูกบอลไม่ใช่ว่าหยิบมือกั้ง ตีนะตีนะเห็นนะนะคะ
ครับ
แต่ละคู่นะคะทำเวลาให้ได้ดีที่สุด สองท่านได้รับโนเกียลูเมีย
อืม
ถ้าชนะเด็กคุณเป็นคนใจร้ายมาก
แต่ถ้าสมมติคุณแม่ได้คุณแม่ก็จะให้ลูกครับ
คุณแม่ก็ต้องดูแลลูกด้วยอยากให้เป็นแม่ลูกที่บ้าน
ล้อเล่นนะ ฮะมา
พร้อมไหมคะ อ่าท่านแรก standby standby เนย
ใครก่อนดี เมื่อกี้เริ่มจากใครก่อน อ่าให้เริ่มจากน้องก่อนมา เอาไม่เอาไม่เอาพี่กั้งแกล้งหนูอ่ะ
ไม่เอา ไม่เอา
ครับ
คนนี้ใคร ให้กั้งเราไม่อยากเริ่มก่อนเข้าใจปะ
เฮ้ย เราขอโทษ
ในเมื่อลูกไม่เริ่มก่อนแม่มา
แม่แบบ
แม่มาแม่
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณแม่
แม่ปุ๊กถือว่าเป็นตัวเต็งมากเนื่องจากมีระบบรองรับ แม่ปุ๊กอย่าทำให้บอลหล่นนะ ไม่มีเอว
ได้ เราต้องจับเวลาก่อนไหม
ตายละ
คนละ
คนละสามลูกจากนี่มาเสร็จแล้วก็ไปเอาใหม่ตรงนู้นโอเค
อืม ได้ครับ
ไม่สับสนลูกบอลนะ
แต่ว่าแต่ว่าเราต้องไปถึงตรงเส้นก่อนถึงจะเอามือหยิบได้นะเข้าใจนะ
ใช่ใช่ โอเค พร้อมนะคะ
รู้สึกถึงพลังครับ โอบได้โอบได้โอบได้ นะ
แม่ เอาวะปุ๊กมางานนี้แหละ หนึ่งสองสามไปค่ะ
ขวาซ้ายขวาซ้ายอ้าว
จับเลยไปเอาอีกลูกหนึ่ง
นี่ครับ หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
ไป
ไป
อ่ะอีกลูกหนึ่งลูกหนึ่ง
อ่าหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
ปล่อยมือไอ้ถึงเส้นก่อนถึงเส้นก่อนโอเคจับ
หยุดเวลา
หยุดเวลา
ครับ
อุ้ยสิบหกจุดห้าแปดปุ๊กทำได้ดี
จำจำจำไว้ด้วยนะครับ สิบหกจุดห้าแปด นะฮะ
ทีมงานทีมงานต้องจดทีมงานต้องจดแล้วเพราะว่าเดี๋ยวถ้าถามปุ๊บปุ๊กจะบอกสิบเอ็ดไม่ได้ไม่ได้ เนยเอายัง
เกี่ยงกันแล้วอ่ะ
อ่า ได้ทุกคน
บอกกั้งรู้แล้วครับว่าใครจะเหนื่อยที่สุดครับ กั้งนี่แหละครับ มาอ้าวเดี๋ยวเราจับเวลาแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทิวลิปนางบอกว่าเฮ้ยคนสุดท้ายก็แย่ดิกั้งเขาเหนื่อยแล้ว เธอ
แล้วคนสุดท้ายก็จะก้าวยาวให้
เออ
โอเคนะ อย่าล้มก่อนนะ มา
พร้อมนะคะ
แล้วนะครับโอเคอ่ะ โอเค
อืมโอเคไหมคะ
มา
พร้อมไปค่ะ
อย่าวิ่งครับอย่าวิ่ง
เอามือมือมือหยิบเลยไปลูกที่สองค่ะ
มือได้มือได้ อ่ะ หนึ่งสองสามหนึ่งสองหนึ่งสอง
เออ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  ใช้มือหยิบเลยค่ะ
ครับผม
ไปลูกที่สามสุดท้ายแล้ว
ครับ
เออออกหน่อยออกหน่อยโอ้ยเลิศ
หนึ่งสองหนึ่งสอง
หยุดเวลาค่ะ
หยุดเวลา
สิบหกจุดเก้าหก
โอ้โห เมื่อกี้สิบหกจุดห้า
เฮ้ยมัน มันไล่เรียงกันอ่ะ คุณแม่ อ่ะต่อไปทิวลิปทิวลิปทิวลิปมา อ่ะเนยเนยเนย
มา
แม่ ไม่ได้ห่วงลูกบอลเท่าไหร่
อ๋อ
มาถึงก็สวดก่อนเลยบอลบอลช่างมันก่อนเว้ย ไม่คิดอะไรใช่ป่ะเนย อย่ายิ้ม
มาได้ครับ
พร้อมจับเวลาหนึ่งสองสาม
ไปหนึ่งสองสองเฮ้ย
โอเคลูกที่สองค่ะ
ไปครับ เอ้า
โอเค
หนึ่งสอง
อ่ะปล่อยมือจะจะโอเค
สาม ทุกคนรู้สึกว่าเขาเร็วมากจริง
มาลูกที่สาม ลูกที่สามค่ะ
อ่ะ
ปล่อยมือปล่อยมืออ่ะถึงเส้นก่อนโอเค
หนึ่ง สาม ครับผม
หยุดเวลา
โอ้โห
สิบสามจุดเก้าแปด ทิวลิป อ่ะปุนปุน ตาปุนปุนแล้วนะโอเค เดี๋ยวปุนปุนเล่นกับก้างนะ
เล่นกับเพื่อนไม่เป็นไรเดี๋ยวต้องอุ้มอุ้มน้องเลยนะ
เอาละ แม่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคือสรีระปุนปุนเนี่ย มันพอดีเลยอ่ะ มัน จะหนีบตรงไหนดีวะเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะ มันมันจะดันตรงไหนดีเดี๋ยวก่อน เอางี้ เดี๋ยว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  ให้กางอุ้มได้ปะ ไม่ได้ ไม่ได้ เป็นผู้หญิงแล้วให้กางอุ้มได้ไง
ใช่
เอางี้
จะให้อุ้มได้ไง
ใช้มือแล้วกัน กางใช้มือ
ครับ สองด้าน
โอเคอ่ะคุณโบใช้มือข้างหนึ่งโอเคอย่างนี้นะใช้มือดันลูกบอลไว้นะโอเคนะ
แล้วเดินไปด้วยกัน สองมือครับ
ง่วงป่ะปุ๊บไม่ง่วงเนาะไม่ง่วงเนาะโอเคแต่ก้างแต่ก้างอุ้มได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ ก้างไม่มีสิทธิ์
ไม่มีสิทธิ์ครับ
เพราะว่าเป็นผู้หญิงให้ก้างอุ้มไม่ได้หรอก
ใช่
โอเคนะปุ๊บปุ๊บพอพี่หอมนับหนึ่งสองสามปุ๊บปุ๊บก็วิ่งมาอย่างนี้เลยนะโอเคนะโอเคอย่าหลับระหว่างทางนะโอเค มาหนึ่งสองสามจับเวลาไป ไปเร็ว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 เอาลูกที่สองเร็ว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 มาวิ่งวิ่ง เร็วกลับไปลูกที่สามเร็ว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 เออเร็วเพื่อนกันเพื่อนกันเร็วเร็ว หยุดเวลา สิบสองจุดสามหก ปูน รู้เปล่าว่าถ้าชนะเราได้อะไร
กั้ง
รู้เปล่าถ้าถ้าชนะได้อะไร ตอบดีมาก ไม่รู้ ปุ้นมีโทรศัพท์ใช้ยัง
อ้าว
แล้วปุ้นอยากได้โทรศัพท์ไหมอย่างรุ่นรุ่นรุ่นอย่างเงี้ยอยากได้ไหมโทรศัพท์อ่ะ ถ้าได้แล้วอ่ะไปแลกลายกั้งขอลายกั้งแล้วคุยกับกั้ง ถ้าได้โทรศัพท์ไปจะเอาไปเล่นอะไร
เล่นไลน์
โอ้
เอาลายกั้งไหม นะลายปุนด้วยเพราะว่าเป็นเพื่อนกันก็ต้องคุยกัน
ใช่ครับ
คนสุดท้ายทิวลิป
ไปไม่ถูกเลย อ่ะ
เออ นะคะอ่ะคุณปุณยืนยืนชิด
เฮ้ย ถอยถอยหน่อยนิดนึงครับอ่า
ตอนนี้เวลาดีอยู่ที่สิบสองวินาทีนะคะ
ครับผม
ถ้าคุณทำได้สิบเอ็ด คุณรังแกเด็ก เพราะว่า
ถ้าเป็นการก็หยุดเล่นแล้วนะครับ
เพราะแม่ลูกตอนนี้มาดีมากนะคะคู่แม่ลูกนะคะถ้าพร้อมทีมงานจับเวลาหนึ่งสองสามไปเร็ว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 
มาเลยมาเลยมาเลย มาเลยมาเลย
รีบรีบรีบปล่อยมือใช้มือจับกับเส้นโอเค
ไป ไป ไป
ไป
เอ้ยตกตกตก
มามามาเร็วเร็วเร็วลูกที่สามเก็บเอาปล่อยมือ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 โอเคปล่อยหยุดเวลา
ได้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  มาหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามสี่ อ่าหยุดเวลาครับ โอ
สิบเอ็ดจุดแป้ดศูนย์ ทิวลิปเขาไม่ธรรมดา ฉันก็อยากได้หลายกั้งเหมือนกัน และผู้ชนะของเรานะคะ ปุนปุนและทิวลิปปรบมือ
เย
ปุนปุนและทิวลิป
้
ดีใจไหมดีใจไหม ดีใจมือนะไปเล่นไลน์นะ เอาล่ะเดี๋ยวแจกรางวัลให้กับสามท่านนี้ก่อนอ่ะปุนปุนมานี่ลูกอ่ะแม่ก่อน
ขอบคุณนะครั
นะ
บ
ลูกได้แม่ไม่ได้ไม่เป็นไรค่ะ
อ่า
มอบเลยนะคะ
ครับเลยตรงนี้นะครับตรงกลางเลยครับ ขอบคุณครับ ครับผม
อ่ะแม่ปุ๊ก
แม่ปุ๊กครับ
อยู่ๆก็มีลูกแต่ไม่ตั้งใจนะคะ
นะครับ
แต่อย่างน้อย
ลูกที่โตไวมาก
เขาก็ได้ความรู้สึกของความเป็นแม่คน
ครับ
แม้ว่าจะเป็นช่วงเวลาสั้นๆ
และเป็นช่วงชีวิตที่ดีที่สุดขอบคุณครับ
โอเค
ต่อมาเป็นเพลงเลยทีเดียว
อ่ะ
อ่ะ เราไปแลกไลน์ข้างหลังกันดีกว่า
เฮ้ย
ยังยังไงครับ
เชื่อเดี๋ยวแรกไลน์ลูกไม่ได้คุยหรอกแม่คุยทุกวันอ่ะ มอบนะคะปูนเขาได้มือถือนะดีใจใช่ปะโอเค ดีก้างให้เพื่อนให้ถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปกับเพื่อนก้างหน่อยยิ้มลูกอุ้ยนี่มือถือเก่งยังปรบมือหน่อย
ถ่ายรูปหน่อยนะ นี่ค่ะ
อ่ะถ่าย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 แม่ถ่ายแม่ถ่ายหน่อย
อ๋อได้ครับ อีกรูปโชว์โชว์คุณแม่หน่อยโชว์คุณแม่หน่อย
หนึ่ง ยิ้มหน่อยหนึ่งสองสาม แม่บอกว่าไม่เสียแรงที่ฉันผลักขึ้นมา เมื่อกี้คือปุ่นปุ่นหน้าเกือบทิ่มเลยอ่ะไปสิ ทิวลิป ผู้หญิงที่ไม่เคยย่อท้อ ฉันต่อสู้จนได้เธอ
ถึงจะเป็นคนสุดท้าย
ฉันดีใจที่ก้าวไม่เหนื่อยตอนที่ฉันวิ่ง ฉัน happy มากเลยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครั บ
ขอบคุณทุกท่านค่ะ
อาถ่ายรูปถ่ายรูปรวม
รวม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 
ครับ
อามา
ต้องอยู่ตรงกลาง
อุ้ย ชนเด็ก ค่ะ มาค่ะ
เจ็บไหมเจ็บไหมไม่เจ็บ
ไม่เจ็บ จะเจ็บตอนถาม คุณบุญโชว์โทรศัพท์ลูกโชว์โทรศัพท์สวยๆเออเราเล่นกับเพื่อนเออยิ้มลูกสวยๆเก่งมากปรบมือทุกคนค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครั บ อ่ะ
ปุ๊กเอาลูกลงไปด้วย
อ้าว เปลี่ยนเปลี่ยนคุณแม่แล้ว
เออ อย่างน้อยเราก็ได้เป็นแม่ช่วงเวลาสั้นๆนะ
และเป็นช่วงชีวิตที่ดีที่สุดครับ
มีมีปุ๊กเป็นแม่มีก้างเป็นพ่อแล้วก็
มามานี่เลยลูกลูก
แต่ว่าคุณปุ๊กคือคิดกับก้างแบบเพื่อน
เพื่อนครับ
อย่าอุ้มเด็ดขาด
ห้ามอุ้มนะ
ไม่ได้เพราะคิดกับเธอแค่เพื่อนนะคะอ่ะตอนนี้ถ่ายรูปรวมกันหน่อยไหมคะวีฟี่กันหน่อยดีกว่าอ่ะจับจองหามุมด้านหน้าค่ะขอ
มาข้างหน้าเลยครับ
ขอโทรศัพท์ก้างค่ะ วีฟี่กันหน่อยวีฟี่กันหน่อย
เดี๋ยว
จะเห็นหัวฉันไหมอ่ะ โอ๊ยใจเย็น
ฮัลโหล ทำไมต้องมุมยังไงดีเลย
ฉันจะลงไปถ่ายด้วยก็เกรงว่าเก็บหัวฉันไม่หมดแน่ๆ อ่ะพี่ก้าง พี่ก้างวีฟี่
เดี๋ยววางเพื่อนข้างขาข้างหลังนะ
เพื่อนจะเกลียดเธอนะอลิซาเบธ
อลิซาเบธ
หามุมกันเอง
แต่มันอะหมดอะหมดอะ
นะคะ เธอเห็นจอไหมโนเกียลูเมียเจ็ดสามศูนย์ยิ้มสวยๆ